สวัสดีครับ พี่ป้าน้าอาทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการชีวิตสติครับ วันนี้อยากให้ทุกท่านลองวางภาระที่แบกไว้ในใจลงสักครู่ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องลูกหลาน หรือความกังวลในวันข้างหน้า ลองปรับท่านั่งให้สบาย ผ่อนคลายหัวไหล่ หลับตาลงเบาๆ แล้วสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ให้ความรู้สึกเย็นสบายแผ่ซ่านไปทั่วสรรพพังกาย ลมหายใจออกก็ให้พัดพาเอาความขุ่นมัวและความเหนื่อยล้าทิ้งไปกับอากาศธาตุ เมื่อใจเรานิ่งเหมือนน้ำที่หยุดแกว่ง เราจะเริ่มมองเห็นความจริงที่อยู่ก้นบึ้งของหัวใจ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่หลายคนติดค้างอยู่ในใจ นั่นคือเรื่องของความไม่คล่องตัวในชีวิต ทำไมบางคนขยันแทบตาย แต่กลับเหมือนพายเรือในอ่าง เงินทองไหลมา แต่ก็ไหลไปเหมือนรั่วซึม หรือที่เรียกว่าหนี้กรรมที่มองไม่เห็น วันนี้เราจะมาไขปริศนาธรรม เรื่องการสร้างอานิสงส์แห่งความคล่องตัว ผ่านสังฆทานที่ถูกที่ถูกทางกันครับ ท่านเคยรู้สึกไหมครับว่า บางช่วงของชีวิตทำไมมันถึงฝืดเคืองเหลือเกิน หยิบจับอะไรก็มีแต่อุปสรรคขวางกั้น จะว่าเราขี้เกียจก็ไม่ใช่ จะว่าเราไม่ทำบุญก็ไม่เชิง เพราะหลายท่านก็เข้าวัดฟังธรรมอยู่เป็นประจำ แต่ทำไมความคล่องตัวมันถึงยังไม่เกิดเสียที คำว่าคล่องตัวในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความรวยล้นฟ้านะครับ แต่หมายถึงการมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ กิจการงานใดก็ราบรื่นเหมือนน้ำไหลผ่านโขดหินโดยไม่ติดขัด จริงๆ แล้วเรื่องนี้มีเหตุและปัจจัยซ่อนอยู่ครับ มันมีจุดที่เราอาจจะมองข้ามไปในยามที่เราทำบุญ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปย้อนดูต้นเหตุที่ทำให้ชีวิตเราหนักอึ้ง เพื่อที่เราจะได้ช่วยกันถอนลิ่มที่ขวางทางเดินชีวิตออกไป ให้บุญกุศลที่ท่านทำมาตลอดนั้น ได้ทำหน้าที่ส่งผลได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเสียที ลองหายใจเข้าลึกๆ อีกครั้งนะครับ แล้วเปิดใจรับฟังเรื่องราวที่จะทำให้ท่านมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ไปพร้อมๆ กัน
ย้อนกลับไปในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีเศรษฐีวัยเกษียณคนหนึ่งชื่อว่าตาส่ง แกเป็นคนธรรมะธัมโมนะ เข้าวัดทำบุญไม่เคยขาด แต่แปลกที่ชีวิตของตาส่งกลับมีความทุกข์เรื่องลูกหลาน และภาระหนี้สินที่ตามแก้ไม่จบไม่สิ้น วันหนึ่ง ตาส่งเดินไปหาพระอาจารย์ที่วัดท้ายหมู่บ้าน แล้วถามด้วยความตัดพ้อว่า พระอาจารย์ครับ ผมก็ทำบุญมาทั้งชีวิต สังฆทานก็ถวายถังใหญ่ทุกเดือน แต่ทำไมชีวิตผมยังรู้สึกเหมือนติดลบ ทำอะไรก็ติดขัด ไม่คล่องตัวเหมือนคนอื่นเขาเลย พระอาจารย์ฟังแล้วก็ยิ้มอย่างเมตตา ท่านไม่ได้ตอบเป็นคำพูด แต่กลับส่งแก้วน้ำเปล่าใบหนึ่งให้ตาส่ง แล้วบอกว่าให้ตาส่งเอาแก้วใบนี้ไปตักน้ำในลำธารมาให้เต็ม แต่มีเงื่อนไขว่า ห้ามใช้นิ้วอุดรูรั่วที่ก้นแก้ว ตาส่งรับแก้วมาด้วยความงง พอมองดูดีๆ ก็เห็นว่าก้นแก้วนั้นมีรอยร้าวเล็กๆอยู่ แกพยายามตักเท่าไหร่ น้ำก็ไหลออกหมด ตาส่งเหนื่อยจนเหงื่อท่วมกาย จึงเดินกลับมาหาพระอาจารย์ แล้วบอกว่าทำไม่ได้หรอกครับพระอาจารย์ แก้วมันรั่ว ต่อให้ตักน้ำมาทั้งลำธารมันก็ไม่มีวันเต็ม ท่านลองนึกตามนะครับว่า ชีวิตเราตอนนี้เหมือนตาส่งบ้างไหม เราขยันตักน้ำใส่แก้วทุกวันทำบุญสารพัดอย่าง แต่ทำไมน้ำในแก้วชีวิตเราไม่เคยเต็มเสียที เคยสงสัยไหมครับว่า รอยรั่วเล็กๆ ที่ก้นแก้วของท่านคืออะไร ตาส่งแกลืมมองไปว่า ที่แกทำบุญน่ะ แกทำด้วยความอยากได้คืน แกทำเพราะอยากจะอวดคนอื่นว่า แกมีเงินถวายผ้าไตรชุดใหญ่ หรือบางทีแกก็ทำเพราะความกลัวว่าตายไปจะลำบาก ใจของตาส่งในขณะที่ทำบุญจึงไม่ได้สะอาดบริสุทธิ์ แต่มันเต็มไปด้วยความยึดมั่นถือมั่นและความคาดหวัง ซึ่งนั่นแหละครับ คือรอยรั่วที่ทำให้บุญกุศลหล่อเลี้ยงชีวิตได้ไม่นาน ท่านแหละครับ เวลาถวายของพระ หรือเวลาให้ทานแก่ใคร ใจของท่านเบาสบาย หรือใจของท่านกำลังคำนวณผลลัพธ์ที่จะได้กลับมากันแน่
พระอาจารย์จึงเริ่มไขปริศนาธรรมให้ตาส่งฟังว่า การทำบุญของโยมที่ผ่านมา ก็เหมือนการตักน้ำใส่แก้วที่รั่วนั่นแหละ โยมทำบุญด้วยปริมาณ แต่โยมไม่เคยดูเลยว่า ใจของโยมนั้นมีรอยรั่วตรงไหน ความไม่คล่องตัวในชีวิต หรือหนี้สินที่รุมเร้านั้น บางครั้งไม่ได้เกิดจากเราทำบุญไม่พอ แต่เกิดจากเราทำบุญไม่ถูกเหตุ หรือทำบุญโดยที่ใจยังมีความตระหนี่ ความโกรธ หรือความหลงผิดบังตาอยู่ การถวายสังฆทานเพื่อความคล่องตัวนั้น ไม่ใช่การเอาเงินจำนวนมากไปแลกบุญ แต่คือการเลือกถวายสิ่งที่ช่วยเกื้อกูล ให้ผู้อื่นพ้นจากความติดขัด เหมือนกับการปะรอยรั่วที่ก้นแก้วเสียก่อน เมื่อแก้วสมบูรณ์ ตักน้ำเพียงนิดเดียวมันก็เต็มได้ ความคล่องตัวไม่ได้หมายถึงความรวยที่ล้นฟ้า แต่หมายถึงการมีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ไหลลื่นเหมือนสายน้ำที่ไม่มีสิ่งกีดขวาง หลักธรรมที่ซ่อนอยู่ในเรื่องของตาส่งก็คือ เรื่องของกฎแห่งกรรมและโลกธรรม 8 ครับ การทำบุญที่ถูกกาละและตรงตามความจำเป็น อานิสงส์แห่งความคล่องตัวนั้น มักเกิดจากการที่ ครั้งหนึ่ง เราเคยเป็นผู้หยิบยื่นความคล่องตัวให้ผู้อื่น เช่น การให้ประทีปโคมไฟแก่ที่มืดมิด การให้ยารักษาโรคแก่ผู้ที่กำลังทรมาน หรือแม้แต่การให้ปัญญาเพื่อให้คนหาเลี้ยงชีพได้เอง ในทางธรรมเรียกว่า การแก้ที่เหตุปัจจัย หากโยมอยากมีความคล่องตัว โยมต้องเริ่มจากการวางความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนก่อน บางคนทำบุญเพื่อเอาหน้า ทำบุญเพื่อหวังลาภยศ นั่นคือการเพิ่มภาระให้ใจหนักกว่าเดิม แต่ถ้าโยมลองเปลี่ยนมาถวายสังฆทานด้วยใจที่อยากให้พระศาสนาขับเคลื่อนไปได้ อยากให้พระเณรมีกำลังในการศึกษาธรรม ใจที่เบาลงนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของความคล่องตัวที่แท้จริง ชีวิตที่ติดขัดส่วนใหญ่เกิดจากใจที่ยึดติด เมื่อใจปล่อยวางได้ สิ่งดีๆ ก็จะไหลเข้ามาเองตามธรรมชาติของโลกธรรมนั่นเองครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า รอยรั่วในใจคือตัวการสำคัญที่ทำให้ชีวิตไม่ลื่นไหล ทีนี้เรามาดูกันครับว่า ในทางปฏิบัติแล้ว การเลือกของสังฆทานเพื่อมาเกื้อหนุนอานิสงส์แห่งความคล่องตัวนั้น ควรจะเป็นอย่างไร หลายท่านอาจจะชินกับการซื้อถังเหลืองสำเร็จรูป แต่ผมอยากชวนให้ท่านลองเปลี่ยนมาเป็นผู้จัดหาด้วยใจดูบ้างครับ ลองพิจารณาดูซิว่า พระสงฆ์หรือวัดในถิ่นทุรกันดารท่านยังขาดแคลนอะไร ที่จะช่วยให้การดำเนินศาสนกิจของท่านคล่องตัวขึ้น สิ่งแรกที่ผมอยากแนะนำคือ แสงสว่างครับ ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟ เทียนไข หรือแม้แต่การร่วมสมทบทุนค่าไฟฟ้าวัด อานิสงส์ของการให้แสงสว่างคือ การทำให้เรามีปัญญาเห็นทางออกในยามที่ชีวิตมืดแปดด้าน เหมือนคนกำลังหลงทาง แล้วมีไฟฉายส่องนำทางให้ นั่นแหละครับ ต่อมาคือยารักษาโรคครับ ท่านลองนึกดูนะ ความเจ็บไข้ได้ป่วย คืออุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของการทำมาหากิน ถ้ากายไม่คล่องตัว ใจก็ทำงานไม่ได้ การถวายยารักษาโรคที่มีคุณภาพ หรือการสมทบทุนสถานพยาบาล เปรียบเสมือนการปลดเปลือนพันธนาการ ให้ผู้อื่นมีพละกำลังกลับมาสู้ชีวิตได้อีกครั้ง และอีกสิ่งที่สำคัญมากคือ น้ำดื่มที่สะอาดครับ น้ำคือสัญลักษณ์ของความไหลลื่น การถวายน้ำดื่ม หรือการช่วยสร้างแท้งน้ำ บ่อน้ำ คือการสร้างเหตุแห่งความร่มเย็น และไม่มีวันขาดแคลน ท่านลองถามตัวเองดูนะครับว่า ในขณะที่ท่านเลือกซื้อของเหล่านี้ด้วยตัวเอง ท่านรู้สึกถึงความใส่ใจ และความปรารถนาดีที่มากกว่าการหยิบถังสำเร็จรูปบ้างไหม ความใส่ใจนั่นแหละครับ คือการเริ่มต้นปะรอยรั่วในใจ และเป็นการสร้างทางเดินชีวิตใหม่ที่ไม่มีสิ่งกีดขวาง นอกจากการให้ทานที่เป็นวัตถุแล้ว การปรับกระแสจิตก็เป็นเรื่องที่ทิ้งไม่ได้ครับ เพราะใจที่เป็นกังวล ใจที่ยึดติดกับหนี้สิน จะมีลักษณะที่หดหู่และหนาแน่น จนทำให้โอกาสดีๆ ในชีวิตไหลเข้ามาไม่ได้ ผมจึงอยากให้ทุกท่านลองหมั่นภาวนาบทสวดที่ช่วยปรับจูนคลื่นใจให้มีความสว่างและดึงดูดสิ่งดีๆ นั่นคือ พระคาถาเงินล้าน หรือบทมหาลาภ แต่ขอให้สวดด้วยความรู้สึกสละออกนะครับ ไม่ใช่สวดด้วยความโลภอยากได้เงิน เพราะถ้าสวดด้วยความโลภใจจะยิ่งหนักและรั่วหนักกว่าเดิม ลองหลับตาลงนึกถึงใบหน้าที่ยิ้มแย้มของตัวเอง แล้วว่าตามผมช้าๆนะครับ สัมปติจฉามิ นาสังสิปิพรหมา จะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตปาหุหติ พุทธมะอาอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระอิทธิโย พุทธสะมานีมามะ พุทธสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา รือรือ ท่านรู้สึกไหมครับว่า พอกระแสเสียงของพระคาถาผ่านไป ใจที่เคยเต้นรัวด้วยความกังวลมันเริ่มนิ่งลง การสวดมนต์ไม่ใช่การขอให้ใครมาประทานเงินทองให้เราจากฟ้านะครับ แต่เป็นการทำให้ใจเรามีสมาธิและมีพลัง เมื่อใจมีพลังและไม่ฟุ้งซ่าน ปัญญาก็จะเกิด ท่านจะเริ่มมองเห็นช่องทางการทำกิน มองเห็นทางหนีทีไล่ของหนี้สิน และมองเห็นความจริงที่ว่า ทุกอย่างมีทางออกเสมอ หากใจเราไม่ปิดประตูขังตัวเองไว้ ท่านคิดว่าระหว่างคนที่นั่งกุมขมับคิดเรื่องหนี้ กับคนที่นั่งสวดมนต์จนใจสงบแล้วลุกขึ้นมาแก้งาน ใครจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่ากันครับ
เมื่อเราทำทานด้วยใจที่บริสุทธิ์ และสวดมนต์จนใจมีพลังแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายของวงจรความคล่องตัว คือ การอุทิศส่วนกุศล หรือการส่งต่อพลังงานความดีนี้ออกไปครับ หลายท่านเชื่อเรื่องเจ้ากรรมนายเวร ซึ่งในทางธรรมเราอาจมองได้ว่าเป็นพันธะทางใจ หรือความขุ่นมัวที่เราเคยสร้างไว้กับผู้อื่น ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ การอุทิศบุญเปรียบเสมือนการเจรจาสงบศึกครับ ให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานว่า ด้วยอานิสงส์แห่งสังฆทานและมนต์ภาวนานี้ ข้าพเจ้าขออุทิศให้แก่เจ้าหนี้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ทั้งที่มองเห็นและไม่มองเห็น ขอให้ท่านได้รับความสุข และขอให้อโหสิกรรมต่อกัน อย่าได้เบียดเบียนกันด้วยเวรเลย ท่านลองสังเกตความรู้สึกในอกดูนะครับ หลังจากที่ท่านกล่าวคำว่า อโหสิออกไปจริงๆ ท่านรู้สึกว่าก้อนแข็งๆในใจมันอ่อนตัวลงไหม เพราะหนี้ที่คอยขวางความเจริญเรามากที่สุด คือหนี้ความโกรธแค้นที่จองจำกันไว้ เมื่อเราให้อภัยและอุทิศบุญให้เขา ใจเราจะเกิดความว่าง และในความว่างนั่นเองครับ ที่ความคล่องตัวจะหลั่งไหลเข้ามาได้ การปลดหนี้ชีวิตที่ได้ผลที่สุด คือการปลดพันธะในใจเราก่อน เมื่อใจท่านอิสระ โลกภายนอกก็จะเริ่มเปิดทางให้ท่านเองโดยธรรมชาติ ท่านพร้อมจะปล่อยวางหนี้แค้นหนี้เคือน เพื่อเปิดรับความสุขที่แท้จริงหรือยังครับ ในยามที่ลมพายุแห่งโชคชะตาพัดกระหน่ำเข้ามา หลายคนมักจะพยายามวิ่งหนี หรือกลด่าโชคชะตาว่าทำไมต้องเป็นเรา แต่ท่านเคยสังเกตไหมครับว่า ยิ่งเราดิ้นรนด้วยความขัดเคือง ใจเรายิ่งเหนื่อยและมืดบอดกว่าเดิม เหมือนคนหลงป่าที่ยิ่งวิ่งก็ยิ่งลึก การสร้างความคล่องตัวในยามที่ชีวิตติดขัดที่สุด เริ่มต้นด้วยการหยุดและยอมรับครับ ยอมรับว่าตอนนี้เรากำลังมีปัญหา ยอมรับว่าโลกนี้มีขึ้นมีลงเป็นธรรมดา เหมือนกระแสน้ำที่มีขึ้นมีลงตามแรงดึงดูดของดวงจันทร์ เมื่อเรายอมรับความจริงได้ ใจที่เคยเกร็งจะเริ่มคลายตัวลง เหมือนนักว่ายน้ำที่เลิกเกร็งตัว แล้วปล่อยให้ร่างกายลอยไปตามน้ำเพื่อออมแรงไว้ ท่านลองถามตัวเองดูนะครับว่า ในวินาทีที่ท่านวางความโกรธแค้นต่อโชคชะตาลงได้ ท่ามกลางวิกฤตที่ดูเหมือนจะมืดมิด ท่านเริ่มมองเห็นช่องแสงเล็กๆ ที่เรียกว่าสติบ้างหรือยัง เพราะสติคือเครื่องมือเดียวที่จะพาเราแหวกวงล้อมของปัญหาออกไปได้ครับ การยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้นะครับ แต่มันคือการตั้งหลัก ชีวิตคนเราในวัยนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากพอที่จะรู้ว่า ไม่มีพายุลูกไหนที่พัดอยู่ตลอดกาล เมื่อเรายอมรับความจริงได้ ปัญญาจะทำงานทันที เราจะเริ่มเห็นว่าหนี้สินหรืออุปสรรคที่มีอยู่นั้น มันมีทางแก้ตรงไหน มีจุดไหนที่เราพอจะผ่อนหนักเป็นเบาได้บ้าง ความคล่องตัวไม่ได้เริ่มที่ยอดเงินในบัญชี แต่มันเริ่มที่ความรู้สึกว่าเราจัดการมันได้ ท่านลองนึกดูสิครับว่า ระหว่างคนที่ยอมรับความจริงแล้วลงมือแก้ กับคนที่เอาแต่นั่งตีโพยตีพาย ใครกันแน่ที่จะเดินออกจากกองไฟได้ไวกว่ากัน การวางใจให้เป็นกลางต่อความทุกข์ นั่นแหละคือมหาทานที่ท่านมอบให้ตัวเอง ซึ่งจะนำไปสู่ความลื่นไหลในขั้นตอนต่อไปของชีวิตอย่างแน่นอน เมื่อใจเรานิ่งพอที่จะมองเห็นปัญหาแล้ว ขั้นตอนต่อมาคือการใช้อิทธิบาทสี่หรือธรรมะแห่งความสำเร็จ มาจัดการกับหนี้สินและความฝืดเคืองครับ หลายคนมองว่าธรรมะเป็นเรื่องของวัดวาอาราม แต่จริงๆ แล้ว ธรรมะคือเรื่องของปากท้องและการใช้ชีวิตนี่แหละครับ ความคล่องตัวจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเราขาดฉันทะ คือความพอใจในสิ่งที่ทำ และวิริยะ คือความเพียรที่ถูกทาง การปลดหนี้ไม่ได้อาศัยเพียงปาฏิหาริย์จากการถวายสังฆทานเท่านั้น แต่ต้องอาศัยการจัดระเบียบชีวิตใหม่ด้วย ท่านลองพิจารณาดูสิครับว่า ในแต่ละวันเราใช้ชีวิตด้วยความประมาทบ้างไหม เรามัวแต่มองหาเงินก้อนโต จนลืมเก็บออมเบี้ยหัวแตกที่รั่วไหลออกไปตามความอยากของใจหรือเปล่า การรู้จักประมาณในการบริโภค หรือที่พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องโภควิภาค คือการแบ่งทรัพย์ให้เป็นสัดส่วนนั่นแหละครับ คือการสร้างเขื่อนกั้นไม่ให้บุญกุศล และเงินทองที่เราหามาด้วยหยาดเหงื่อ ต้องรั่วไหลไปกับสิ่งไร้สาระ ชีวิตที่เรียบง่ายคือชีวิตที่คล่องตัวที่สุดครับ ท่านเห็นด้วยไหมว่า ความติดขัดหลายอย่างในชีวิตเรา มักจะมาจากการที่เราพยายามมีในสิ่งที่เกินกำลัง หรือพยายามเป็นในสิ่งที่คนอื่นอยากให้เป็น ถ้าวันนี้เราลดความต้องการลงมาให้เท่ากับความจำเป็น ช่องโหว่ในถังน้ำชีวิตก็จะถูกปิดลงทันที บุญที่เราทำมาก็จะไม่รั่วไหลไปกับกิเลสฉาบฉวย อานิสงส์แห่งความคล่องตัวจะเริ่มส่งผลชัดเจนขึ้น เมื่อเรามีจินตมัยปัญญา หรือปัญญาที่เกิดจากการคิดพิจารณา บริหารจัดการชีวิตตามหลักทางสายกลางนั่นเองครับ มีเคล็ดลับอีกประการหนึ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านมักจะย้ำเตือนอยู่เสมอว่า เป็นทางลัดแห่งอานิสงส์ความคล่องตัว นั่นคือความกตัญญูครับ ในบ้านของท่านมีพระอรหันต์อยู่สองรูป คือคุณพ่อคุณแม่ หรือผู้มีพระคุณที่เคยเกื้อหนุนเรามา หลายคนเที่ยววิ่งรอนแรมไปทำบุญตามวัดวาอารามไกลๆ หวังจะปลดหนี้กรรม แต่กลับละเลยเนื้อนาบุญที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด การดูแลปรนนิบัติพ่อแม่ให้ท่านมีความสุขทางกาย สบายทางใจ คือสังฆทานที่มีชีวิต และมีอานิสงส์รุนแรงที่สุดครับ ท่านเคยสังเกตไหมว่า คนที่กตัญญูต่อบุพการี มักจะตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ยามติดขัดจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยอย่างปาฏิหาริย์เสมอ ลองกลับมาถามใจตัวเองดูนะครับว่า วันนี้เราได้พูดจานุ่มนวลกับคนในบ้านบ้างหรือยัง เราได้หาข้าวหาปลาให้พระในบ้านอิ่มหนำก่อนจะไปตักบาตรข้างนอกหรือเปล่า เพราะความกตัญญูคือแรงผลักดันที่จะเปิดประตูแห่งโอกาสและความเมตตาจากทั่วสารทิศให้หลั่งไหลมาสู่ชีวิตเราอย่างไม่มีวันจบสิ้นครับ หากพ่อแม่ไม่อยู่แล้ว การทำบุญอุทิศให้ท่านด้วยจิตที่ระลึกถึงพระคุณ ก็ส่งผลให้ชีวิตเรามีความนิ่งและความมั่นคง เหมือนมีรากฐานที่แข็งแรง ท่านลองนึกภาพต้นไม้ที่รากลึกดูนะครับ ต่อให้ลมพัดแรงแค่ไหนมันก็ไม่ล้ม ชีวิตคนกตัญญูก็เช่นกันครับ ต่อให้เจอวิกฤตเศรษฐกิจหรือปัญหาหนี้สินรุมเร้า พลังแห่งกตัญญูจะช่วยค้ำจุนให้ท่านผ่านพ้นไปได้อย่างอัศจรรย์ครับ ความคล่องตัวจะมาสู่คนที่รู้จักรากเหง้าของตัวเองเสมอ ท่านพร้อมจะกลับไปดูแลเนื้อนาบุญที่บ้านของท่านให้งอกงามหรือยังครับ เดินทางมาถึงส่วนที่ 10 กันแล้วนะครับ หลายท่านเริ่มเห็นภาพแล้วว่า ความคล่องตัวไม่ได้มาจากวัตถุที่เราถวายเพียงอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่คุณภาพของใจในขณะที่ให้ด้วย แต่เชื่อไหมครับว่า ยังมีทานอีกระดับหนึ่งที่พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญว่ามีอานิสงส์มากกว่าการถวายสังฆทาน นับร้อยนับพันครั้งเสียอีก นั่นคืออภัยทานครับ การปลดหนี้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่การเอาเงินไปใช้คืนเจ้าหนี้เพียงอย่างเดียว แต่มันคือการปลดหนี้ใจที่เราเคยผูกพยาบาทใครไว้ ท่านลองนึกภาพตามผมนะครับ หากใจเราเหมือนลำคลองที่เต็มไปด้วยขยะและวัชพืช ต่อให้เราพยายามวิทน้ำเข้ามามากแค่ไหน น้ำมันก็ไหลไปไม่ได้หรอกครับ เพราะมันติดขยะที่ชื่อว่า ความโกรธ ความเศร้าสร้อย และความยึดมั่นถือมั่น ขยะเหล่านี้แหละครับ ที่เป็นตัวขวางกั้นอานิสงส์ความคล่องตัวในชีวิตเรา ลองถามใจตัวเองดูนะครับว่า ในวัยที่ผ่านโลกมามากขนาดนี้ เรายังแบกความโกรธเคืองใครบางคนไว้ในอก เหมือนแบกหินก้อนใหญ่ไว้หรือเปล่า เรายังแค้นเคืองคนที่เคยโกงเรา คนที่เคยทิ้งเรา หรือคนที่ไม่เห็นคุณค่าของเราอยู่ไหม การที่เราไม่ยอมให้อภัย ก็เหมือนเรายอมให้คนคนนั้นตามมาทวงหนี้ความสุขในใจเราได้ทุกวันครับ การทำอภัยทานคือการบอกว่า ฉันจะไม่ยอมเป็นทาสความโกรธอีกต่อไป เมื่อเราให้อภัย ใจเราจะเบาขึ้นทันที และเมื่อใจเบา อานิสงส์แห่งบุญกุศลที่เคยทำไว้แต่วันวาน แต่มันยังส่งผลไม่ได้เพราะใจมันหนัก มันจะเริ่มออกฤทธิ์ทันทีครับ ชีวิตที่เคยฝืดเคืองจะกลับมาลื่นไหล เพราะไม่มีกำแพงความโกรธมาขวางกั้นกระแสบุญอีกต่อไป ท่านลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วลองพูดในใจช้าๆว่า ฉันให้อภัยทุกคน และขอให้ทุกคนให้อภัยฉัน ท่านรู้สึกถึงความโล่งสบายที่เริ่มก่อตัวขึ้นในอกบ้างไหมครับ นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความคล่องตัวที่แท้จริง อีกปมหนึ่งที่ทำให้ชีวิตคนในวัยหลัก 5 หลัก 6 ขึ้นไปรู้สึกไม่คล่องตัว คือการยึดติดกับภาพในอดีตครับ หลายท่านเคยเป็นใหญ่เป็นโต เคยมีฐานะรุ่งเรือง หรือเคยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด พอถึงวัยที่ทุกอย่างเริ่มถดถอยตามกฎของไตรลักษณ์ คือความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความไม่มีตัวตน เรากลับยอมรับไม่ได้ เราพยายามจะยื้อภาพความสำเร็จเก่าๆไว้ จนกลายเป็นความทุกข์ระทมใจ การยึดติดตรงนี้แหละครับ ที่เป็นหนี้กรรมทางความคิด ที่ทำให้เรามองไม่เห็นโอกาสใหม่ๆ ในปัจจุบัน ท่านลองสังเกตดูนะครับว่า ความเครียดที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้ ส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในตอนนี้ แต่เกิดจากความคิดที่เราเอาไปเปรียบเทียบกับอดีต หรือกังวลไปถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง การสร้างความคล่องตัวในวัยนี้ คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติครับ พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนว่า สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็ล่วงไปแล้ว สิ่งใดเป็นอนาคตก็ยังมาไม่ถึง หน้าที่ของเราคือทำปัจจุบันให้ดีที่สุดด้วยใจที่เบาสบาย การถวายสังฆทานในวัยนี้ จึงควรเป็นการถวายเพื่อสละออกอย่างแท้จริง ไม่ใช่การถวายเพื่อขอรับความยิ่งใหญ่กลับมา ท่านลองพิจารณาดูสิครับว่า ถ้าวันนี้เราสามารถยิ้มให้กับข้าวเปล่าหนึ่งจาน หรือความสงบเงียบในบ้านได้ โดยไม่รู้สึกโหยหาอดีตที่เคยรุ่งเรือง นั่นแหละคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เหนือโชคชะตา ความคล่องตัวจะเกิดขึ้น เมื่อใจเราไม่ต้านทานความจริงของโลก เมื่อเราไหลไปตามความจริง เหมือนน้ำที่ไหลไปตามร่องดิน เราจะไม่รู้จักคำว่าติดขัดเลยครับ ท่านพร้อมหรือยังที่จะวางตัวตนเก่าลง แล้วมาเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานกับปัจจุบันที่อยู่ตรงหน้าในวินาทีนี้
ในท้ายที่สุดนี้ ผมอยากให้ทุกท่านสรุปรวบยอดความคิดร่วมกันนะครับว่า อานิสงส์แห่งความคล่องตัวและการปลดหนี้นั้น ไม่ใช่เรื่องลี้ลับที่ต้องไปอ้อนวอนร้องขอจากฟ้าดินที่ไหน แต่เป็นเรื่องของเหตุและผลตามหลักพุทธศาสนาอย่างแท้จริง เริ่มต้นจากการอุดรอยรั่วในใจด้วยการรักษาศีลและการสละความตระหนี่ ต่อด้วยการถางทางเดินชีวิต ด้วยการช่วยเหลือกิจการงานของพระศาสนาและสังคมผ่านสังฆทานที่บริสุทธิ์ และจบลงที่การปล่อยวางความยึดมั่นด้วยปัญญาที่เข้าใจในความเป็นธรรมดาของโลก เมื่อเหตุปัจจัยเหล่านี้พร้อม ชีวิตของท่านก็จะพบกับความลื่นไหล ประดุจสายน้ำที่ใสสะอาด ไม่ว่าจะก้าวเดินไปในทิศทางใด ก็จะมีผู้มีพระคุณและเหล่าเทวดาอารักษ์คอยเปิดทางให้เสมอ เพราะใจของท่านได้กลายเป็นใจที่เปิดออกต่อโลกไปเรียบร้อยแล้วครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีพระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะ และพระสังฆรัตนะ อีกทั้งเดชบุญบารมีจากความตั้งใจดีที่ทุกท่านได้สดับรับฟังธรรมะในวันนี้ ขอให้บุญกุศลนี้จงเป็นพลวะปัจจัย เป็นที่พึ่งที่อาศัย ให้ทุกท่านได้พ้นจากความทุกข์โศก โรคภัย และอุปสรรคทั้งปวง ขอให้หนี้สินที่มีจงได้รับการปลดเปลื้องด้วยสติและปัญญา
ขอให้อานิสงส์แห่งความคล่องตัวจงบังเกิดแก่ท่านและครอบครัว ให้มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และมีดวงตาเห็นธรรมในทุกย่างก้าวของชีวิตนะครับ ความสงบอยู่ที่ใจ ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี และเป็นจุดเริ่มต้นแห่งชีวิตที่คล่องตัวของทุกท่านครับ สวัสดีมงคลจงมีแก่ท่านตลอดไปครับ สุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอให้ทุกท่านจงประคับประคองตนให้ถึงพร้อมด้วยความสุขเทอญ สวัสดีครับ